ตำส้มตำแล้วก็ไข่เจียว ไปมายังกินข้าวคนเดียวแล้วมันจะมาหาไม่ดี
ก็เลยติดกลับเลย
กลับเลย เป็นหลุม
ติดกลับเลย
ตรงนี้เหมือนเป็นหลุม
เดี๋ยวนะ
เป็นหลุม
ครับ
บางทีเดินเข้ามาปุ๊บมันจะเป็นหลุมตรงนี้
เป็นหลุมใหญ่นะเนี่ยยิ่งถ้าไม่ยังไม่กินข้าวเช้ายิ่งหลุมใหญ่มากเลย
ใหญ่ งานใหญ่จะไปหาเห็ดก็ไม่ฝนไม่ตกปะ
เราฝนตกก่อนแต่ถ้าเห็นก็จะเป็นเห็ดหอมที่พี่อ๋อซื้อมาหรือเปล่าวัน
มีแล้วเหรอเห็ดเพาะ
พี่อ๋อแกง
กินเห็ดเพาะ
แกซื้อมาหรือแกมาจากไหนอ่ะ
คงเอาไปฝากเลย
พี่ตั้มตอนนี้ก็มีช่องแล้วนะ
มีช่องแล้วนี่
โอ้พี่ตั้มมีช่องแล้วนะ
อ่ะ
เอา
โอ้มาแล้ว มาแล้ว
นี่
นี่เราเป็น
หันมา
เปิด เปิดเมื่อวานนี่
มากับกล้องเลย
เปิดเมื่อวานนี่เอง
เมื่อวานนี้
ฮะ
อืม
ดูเข็มขัดซะก่อนป้าแตน ดูเข็มขัดซะก่อนมัดฟาง
โอ้โห
เข้าใจ
เออ
ว่าแต่ก่อนลุงก็ใช้แบบนี้
ดูเข็มขัดซะก่อนแหม
ลุงใช้แบบนี้ประจำ
มัดฟางเอา
ช่องอะไรนะคะพี่ตั้มบอกอีกรอบได้ไหมคะ
คนลังเขาโกกครับ
เอ้ยคนหลังเขากกอกนะคะ
คนละหอม พี่ตั้มคือแฟนพี่พอลลี่นะเดี๋ยวบางคนเข้ามาดู
ครับ
จัดให้แกสัก1,000 sub หน่อย
ไม่ใช่ดาราเกาหลีนะ
เออเหมือนนะคะเหมือน
เดี๋ยวจะเข้าใจผิดว่าอ้าวดาราเกาหลีมาเป็นยูทูบเบอร์ที่อยู่บ้านลุงพล
ทำไมต้องบอกคนหลังเขาด้วยไม่บอกคนในเขา
ฮะ คนหลังเขานั่นแหละ
เขาอยู่หลังเขาคนนี้เขาจะเงียบๆเนิบๆเขาเลยต้อง
เผ็ดน้ำจีนแล้วมาเจอพริกกะปิ
เหมาะกับชื่อนี้
แซ่บเนาะ
แซ่บมาก เพราะป้าเป็นคนชอบกินรสชาติจัดจ้าน มันจะ เรียกว่ามีชีวิตชีวา
ข้างหลังป้าก็เบานกกกอกนะคะ
บ่าวนกอีก
นี่แบบเนาะ นกกรอบ
น้องเปิดสร้างรายได้เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้ว โอเคไหม
ต้องรอ2-3 วัน มันถึงจะขึ้นเพิ่งเปิด
อ่ะ เพิ่งเปิด
เมื่อวาน
อ้าวแล้วช่องนั้นอ่ะ ที่เปิดก่อน
เพิ่งผ่านเกณฑ์
อ๋อผ่านเกณฑ์ตั้งแต่ผ่านเกณฑ์มาใช่ไหม ดีใจน้ำเด้อผ่านเกณฑ์แล้วเด้อ
นั่งนั่งนั่ง
รอ2 วัน 3 วันเลย
เรา2 วันวะเราสองมื้อ
เราเฮ็ดนั่งเอ๊ะรับขึ้นอี
บอก
ตั้งเฮ็ดที่ร้อยนึงบ่ครับ
เขาเป็นยังแนะนำ
ตั้ง
เราเก่ง
เฮ็ดที่ร้อยนึง
เป็นข้าว
อร่อยหรือเปล่า
อบแล้วก็อุ่น
อร่อย
สักพักมันก็จะร้อน อบอุ่นเกินอ่ะร้อน
จริงๆอ่ะ
เรามี
ยังไม่กินข้าวเช้าเลยมาหาไม่ดีว่าจะแป๊บนึงแล้วเข้าไปทำกับข้าวส้มตำ
แล้วเรียกกลับไปนี่
จบเลย
<laughs> ลูกวนชวนกินข้าวนิ่งๆเนี่ย
ลุงนอนรอบสองวันนี้
ไม่ค่อยหิวอ่ะ
นอนรอบสอง
ตอนแรกลุงนอนเฝ้ากระเป๋าให้ป้าเฝ้าเสื้อผ้าให้ป้าข้างนอก ป้าตื่นเช้ามาปลุกปูนก็ไปข้างในก็นอนต่อข้างในอีกยังไม่ตื่น
เมื่อวานงานเยอะงานเซอร์ไพรส์เยอะ
ไปมาก
โอ้โหนกเยอะมาก
เป็นวันที่ ไม่วันแห่งความทรงจำเลย
อืม
มันเกิด
ครั้งแรกของหลายๆคน
ใช่
แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นครั้งแรกเนาะส่วนใหญ่ก็ไม่เคยได้เค้กอะไรมาก่อนเนาะ
ครั้งแรก คือจริงๆก็เหมือนป้าพูดนั่นแหละว่า คือตั้งแต่หาว่าวันเกิดเนี่ยอย่างมากก็แค่ใส่บาตร คือรู้แล้วว่าวันเกิดที่เหลือก็ทำมาหากินไง
จริงๆ มันเกิดส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อย
ส่วนมากไม่ได้ทำอะไรมากมายเนาะป้าเนาะ
เนี่ย
อืม
ใส่บาตร
ใครว่าบางทีเขาเฉย
ตอนเช้าแล้วก็จบไม่มีเค้กไม่มีอะไรใช่ไหม
มีคนลืมวันเกิดตัวเอง
ครับลืมด้วยซ้
ลืมด้วยซ้ำบางที
อืม
ำไม่ได้ใส่ใจเลยเมื่อก่อนนะ
ไม่ใส่ใจอะไร
ครับ
เอาละขอสำหรับ
บางครั้งบาตรก็ไม่ได้ใส่ทำแต่งานอย่างเดียว
ทำแต่งานอย่างเดียวหาเงินเนาะ
หาเงินอย่างเดียวโอ้ย
หาเงินอ่ะ
ที่ร้านงาน
ตื่นเช้ามาไปแหละตีสี่ตีห้า
คือสีแซ่บนะวันหนามาไหมได้พาลุงมานะ
ถ้าลุงมาอยากมากเสมอเลยลุง
โอเคครับสวัสดีครับ
มาโลดค่ะกินน้ำกัน
อยากมากเสมอเลยลุง
พี่ละทองมีขนมจีนเด้อ
จานที่สอง
หมดเดิม
ที่โรงทานน่ะเดี๋ยวเอาถ้วยมาเด้อเดี๋ยวจะตัก
ป้าเป็นคนที่ คืออิ่มแล้วแต่ว่า คือไม่เคยกินอะไรให้เหลือ ที่ถ้าเป็นลุงนะ เอาเต็มที่ถ้าพอจะกินได้อะลุงจะเป็นคนที่ไม่ค่อย
ไอ้เจอกันนี้
จะกินคนเป็นคนที่กินข้าวทีหลังลูกกับเมีย
ปัน ยามาถึงงานมันมี
อ่ะ
คือให้ลูกเมียอิ่มก่อน
เรื่องนะ เรื่องไอ้นั่นแหละ
อืม
ลูกก็เอาทีหลังครอบครัวลุงเอาทีหลังก็กินทีหลัง
อืม เหมือนพ่อผมนะพ่อผมที่
สะท้อนไปแล้วเห็นคอยกับพอแล้ว
ว่าเขา
นี้ก็ขอลาไปกับอารมณ์ ที่มันกำลังจะมา
เฮ้ยใครวะ
ใช่ใช่กินแล้วครับ
เอ้า ทำไมทำท่าอย่างนั้นล่ะลูก
ขอบคุณมากครับ
ถ้านอน
โอ้ แต่อย่างนั้นเนี่ย ยิ้มหลักกันนอนตัว เฮ้ย นอนอย่างนี้กันเป็นด้วยไม่ใช่มาแล้วเธอเนี่ย
ที่สกอนใบ
จานที่สองก็หมด
โตได้เด้อ
หมด
แสดงว่าอร่อยมากนะนี่
อร่อย
ป้าไม่ใช่คนกินป้าเป็นคนกินเยอะนะแต่ว่า
จานที่สองก็หมด
มีสิบกระปอง
ไม่อ้วน กินค่ะป้าใครจะเรียกอะไรเลี้ยงมาเลย
<laughs>
อืม
แต่ถ้าเป็นของหวานจะ
ทรงนี้
ไปจะกินสกอนใบ
ถอย
ทรงนี้ตลอดบ่เคยอ้วนจักเทื่อนี่นะ
ถ้าเป็นขนมหวานหรือของหวาน
แม่นบอก
เออเรานี่แหละทรงนี้ตลอดบ่เคยอ้วน
ป้าจะถอย ถ้าเป็นทั้งนัวทั้งเผ็ดนี่ป้าก็กินได้เรื่อย
อืม
ๆมาป้าก็ไม่ค่อยกินของหวาน นี่ผักลวกผักต้ม
ครับ
ตอนนั้นแกทำแจ่วเนี่ยแหละป่นที่ว่าใส่หอมแดงอะนึกถึงป้าเลยนะ หนูว่ามา
หอมแดงห้าง
ซุปมะเขือบอก
แนวป้า
ซุปมะเขือเหรอ
ป้าเป็นคนมากินหอมแดง ส้มตำก็กินกับหอมแดง ไม่น่าล่ะน้ำมันชอบกันพากันซื้อกันหมดแล้ว
เออเขาแบ่งกันครบ
ซุปมะเขือก็ใส่ปลาทูมันจะออกคาวๆเนาะ
เมย์ว่าจะแอบซื้ออยู่คันนึง
ซุปมะเขือก็ต้องออกเก็บ
พี่เหน่งไม่ได้ซื้อ
เออ
โตแล้วนะไม่เด็กอ่ะ จะไปขับตามเด็กๆเขาใช่ไหม
ไป
อืม จะไปตาม
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะอันนี้จานแม่ผู้ใหญ่เนาะอันนี้
ไปละ
จะไปตามติดชีวิตน้ำมนต์
ค่อยล่างพื้นเพื่อนเนาะ
เมื่อวานยังบอกแม่มน ไม่ได้นะคะนะลูกคันนี้ไม่เป็นไรแม่ไม่ได้
ใส่ลงไปเลยเหรอ
นี่เลย เออใส่ลงไปเลยเอานี่มาให้หนู แต่เราจะเอา เม็ดเอานี้มาในตู้
พี่ตั้ม
เอาจากนาทีครับ
ทำ แปด
เป็นเลย
แปดเก้านาที
โอ้
พี่ตั้มถ่ายพี่ก็ ตั้งกล้องถ่ายไปก็ได้
ครับ
อืม
เดี๋ยวหาขากล้องก่อนพี่
ครับ
แอดมินป้าบอกว่า
หา
เมื่อวานป้าไลฟ์ในเพจ คนดูแสนกว่า
แสนเลยเหรอ
ในเพจ
อืม
แต่เขาบอกว่าไม่ได้รายได้เขาบอกว่า
เออเออ เออ
ไม่น่าเพราะว่าในเพจเขาบอกมีรายได้
เออ
มันกับยูทูบ
มันต้องรอ
มันต้องรอผ่านกฎเหมือน
เราผ่านกฎแต่เราไม่ได้ค่อยไปทำไง ผมไม่เคยทำตรงนั้นอืม
เมื่อวาน เขาบอกว่าแสนกว่า
แสนกว่าวิวใช่ไหม
แสนคนดูโอ้โหวันนั้นเลยเหรอในเพจ
เพราะว่าในเพจมันเร็ว ใน Facebook มันจะเร็ว
ครับ
มันเอาไปแชร์กันเยอะ
เข้ามาดูย้อนหลังไม่รู้ดูดีไม่ดีแต่ว่า คนดูเยอะ เดี๋ยวไปศึกษาก่อน
แบบนั้นก็ได้ตังค์เลยพี่หนิง
ครับ
เดี๋ยวไปศึกษาก่อน
เดี๋ยว
ครับครับ
ตอนที่